Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม The Battle Cats นะ วันนี้ผมมาเล่นด่านหมีเปลือยเปล่านะครับ ความจริงก็เล่นมาตั้งแต่ระดับ หนึ่งถึงสาม ดาวแล้วนะ ซึ่งระดับ หนึ่งถึงสาม ดาวเนี่ย ผมว่าน้องๆหลายคนน่าจะแบบสู้ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ ผมว่าที่น่าจะทำก็คือทำให้ดูในระดับที่สี่ดาวแล้วกัน ใช้ <laughs> ใช้คำว่าทำให้ดูนะ แต่จริงๆคือทุกคนน่าจะผ่านไปแล้วแหละ เพราะว่าด่านนี้ระดับสี่ดาวอย่างที่ทุกคนทราบกันว่ามันใช้แมวพิเศษแล้วก็แมวแรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมานั่งเลือกแมวก่อนว่าเราจะใช้แมวอะไรบ้าง ที่อยู่ในแรงค์ของแมวแรแล้วก็ เอ๊ะ ผมพูดถูกไหม แมวพิเศษกับแมวแรใช่ไหมเออ ต้องเลือกแมวที่อยู่ในแรงค์แมวพิเศษแล้วก็แมวแรนะครับ กำลังคิดว่าจะใช้คอมโบของคุนิโอะคุงดีไหม แต่จริงๆก็ไม่จำเป็นก็ได้นะ คือถ้าใช้คอมโบของคุนิโอะคุงเนี่ยก็คือจะโจมตีเร็ว เออไม่ใช่ คือมันจะขึ้นไปไอกระเป๋าตังค์มันจะขึ้นไปที่ระดับที่สามนะครับ เงินมันก็จะขึ้นไวหน่อย แล้วก็ด่านนี้มันจะ drop แมวพิเศษด้วยนะทุกคน อ่า แมวใหม่ ซึ่งผมยังไม่มีเดี๋ยวนี่แหละจะลองดู เพราะว่าผมเล่น ผมลองดูไงว่าถ้าผมไม่กดใช้สมบัติ แล้วเล่นที่ระดับหนึ่งถึงสามดาวจนจนจบอะผมจะได้แมวตัวนั้นไหม คำตอบคือผมไม่ได้นะ กำลังเคืองอยู่ เดี๋ยวลองดูครับว่าถ้าผมเล่นจบในระดับสี่ดาวทุกด่านเหล่านั้น ผมจะได้แมวพิเศษตัวนั้นไหม ดูซิว่ามันจะ drop ให้ไหม หรือจริงๆแล้วมันบังคับ มันมันบังคับให้ใช้หรือเปล่า <laughs> นะ ไอกล่องสมบัตินะ แต่จริงๆถ้าเราไม่คิดอะไรมากเรากดใช้ก็ได้นะ ผมมีตั้งแปดสิบสี่อ่ะ ลองดูครับ ด่านแรกหมีปิ้งย่างนะ ด่านแรกระดับสี่ดาวนะครับน่ะ เห็นไหม เห็นบนหอคอยไหม นั่นคือแมวตัวใหม่ที่เราจะได้นะครับ ถ้าเราชนะด่านนี้นะ ผมว่าร่างจริงมันก็คือไอ้แมวที่มันอยู่บนชั้น เอ้ยแมว ไอ้หมีที่มันอยู่บนชั้นวางของอะแต่มันน่าจะมีความเป็นแมวผสมนิดนึงอะไม่แน่ใจว่าความเป็นแมวนั้นคืออะไรนะ เห็นไหมด่านแรกผ่านไปอย่างง่ายครับ ด่านที่สองนุ่งน้อยห่มน้อย โอ้ ติดเลทไหมเนี่ย ไปเลยจ้ะ ผมลืมชื่อแมวตัวนี้แล้วอะ แมวโจรใช่ไหม เกอิชา เออ มา โจมตีถ้าชนะก็จะได้ตังค์เพิ่มขึ้นไวขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจไม่เห็นขึ้นไวเลย หรือเกอิชาตีไม่โดนตัวอื่นตีไปก่อน เห็นไหมครับ ผ่านไปง่ายๆเลย มันจะยากตรงช่วงกลางๆกับหลังๆมั้ง ด่านต่อมาครับ มีนวมรองเพียบ นวมในที่นี้น่าจะคือผ้านวมปะ ไม่น่าจะใช่นวมที่ใส่แขน ต่อยพัวนี่เจอซุปเปอร์แมวไปหน่อย โอ้โห เจอแมวขนมจีบไปปล่อยเวฟตุยหมดเลยเมื่อกี้ มันดีจริงๆ นะต่อมาครับ ผึ้งมีหู อ้าว แล้วเมื่อก่อนล่ะ อ้าว ก็เขาบอกว่าผึ้งมีหู แสดงว่าเมื่อก่อนไม่มีหูเหรอ อ๋อคนละผึ้งกัน ตึงโป๊ะ น้ำจีนั่นแหละ ฟุบ หายทั้งแถบ แล้วก็ไปยืนนิ่งให้โดนตี <laughs> โดนต่อยปุ๊บปิ้ว นั่นไงวะละ คือเลือดน้องน้อยนะ แต่ว่า damage เนี่ย ผมว่าตัวเนี้ยมันคือร่างจริงครับ มันคือร่างจริงของไอ้ตัวที่มันอยู่บนหอคอยที่เราจะได้อะ เออ แต่ไม่แน่ใจแล้วว่าเราจะวิวัฒน์ได้เลยไหมนะครับ หรือว่าต้องรอก่อน รอให้มันมีด่านแบบ แมวอะไรนะ แมวคุณหมีตื่นขึ้นอะไรแบบเนี้ย ในด่านพิเศษนะนะ ด่านเรื่อง อ่า ด่านตำนานนะนะ แล้วต่อมาหมีติดอาวุธ มาแล้ว กระโดดมา เกอิชา โจมตีซะเลย หัว ตายไหม ต้องสามทีเหรอ อืม ต้องเก็บเงินกันครับ เกอิชาโจมตีกระต่ายสามทีเลยอะ แสดงว่าดำ อุ้ย หมีดำ บาฮามดติด โห บาฮามดก็ตีไม่ทันว่ะ เดี๋ยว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 โอ้โห แล้วป้อมปืนยังไม่เสร็จด้วย ไม่มีผีปล่อยด้วย คือเอาจริงนะ หมีดำตัวเนี้ย ในด่านเนี้ยนะ ไม่ได้แรงเท่ากับด่านที่เราเคยเจอสมัยก่อน เออ เฮ้ย เดี๋ยวใช้คำว่าสมัยก่อนเนี่ย ไม่ได้แรงเท่าด่านก่อนๆที่เราเคยเจอ เพียงแต่ว่าพอเราใช้ได้แค่แมว แมวเท่านี้ครับ หรือเราจะต้องเก็บป้อมไอ้นี่ก่อน เราจะต้องเก็บป้อมให้สามารถยิงได้ก่อนปะ ลองดูก่อนนะ มันต้องมีเทคนิคอะหรือไม่ก็ต้องปล่อยในจังหวะที่แบบ เอ่อ เอาขนมจีบไปโจมตีอะให้เวฟมันโดนไอหมีดำนั้นน่ะ อาจจะช่วยได้ แต่เมื่อกี้บาฮามุต ไม่ได้เลยนะ บาฮามุตนี่คือบินไปปุ๊บโดนตบเลยนะ ผมว่าอาจจะต้องพึ่งขนมจีบครับ แล้วถ้า ตีเวฟจะได้ไหม เอาละ เกมตัวนะ เกมตัวใช้ป้อมยิงนะ เลเซอร์ยิง ยิง ปิ้ว เรียบร้อย มันมีตัวเดียวปะ ไอ้ด่านแม่มดนี่คือปล่อยไปก่อนเลยนะทุกคนนะ ไม่น่าไหวครับ เดี๋ยวรอสุ่มวันที่มันมีอะไรนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ตู้นั้นน่ะ เริ่มมีสองขั้ว อ่า ด่านต่อมานะ อุ้ย มิสเตอร์ มันจะมีตัวอะไรโผล่มาอีกหรือเปล่า เกอิชา เอาตังก่อน เอาไม่โดนเหรอ หรือต้องโดนสองที ไปเลยแมวซุปเปอร์แมว หัว จะได้โดน damage น้อยลงหน่อย แต่ก็แรงอยู่ดีนะน่ะ ขนมจีบ ทันไหม ปิ้ว ไม่ตายด้วยว่ะ เนี่ยมันก็ถึกเกิน ถ้าเอาตองยองมาก็จบแล้ว แต่ตองยองมาเล่นด่านนี้ไม่ได้ อย่างที่บอกครับ ใช้ได้แค่แรงกับพิเศษเท่านั้นเนาะ เออ เรียบร้อย เรียบร้อย สู้ด้วยมือเปล่า ด่านนี้มันจะมีอะไรพิเศษไหมกระลอกมาบานเลยอะเกอิชา โดดรัวๆลูก เก็บตังค์รัวๆ โอเคเกอิชามันมันเริ่มมาเยอะเนาะ ทีนี้เกอิชาสู้กับหมีอะเกอิชาจะไหวไหม โอ้โห อุ้ย เดี๋ยวทำไมหมีไวจัง หมีเคลื่อนที่ไวมาก ถ้าหมีจะเคลื่อนที่ไวขนาดนี้ โอ้โห ก๊อกเดียวไม่พอครับ มีก๊อกสอง ไอ้กวางนี่ก็เยอะเกิน เฮ้ย แต่ส่วนใหญ่มันเป็นธาตุขาวนะ ถ้าเราเอาแมวแก้วมา แมวแก้วกับแมว แมวท่องเที่ยว ก็น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่ง เอาแล้ว มันยากตรงไอ้กวางนี่แหละ ด่านนี้ ไหวไหมเนี่ย หมีดำมาอีก โอ้ย ถ้าเอามีนามา จะไหวไหม โอ้ เดี๋ยว ตัวแรกยังฆ่าไม่ตุยเลยมาเพิ่มอีกตัวแล้ว โอ้ย คือตอนนี้เงินเงินฟูมากเลยนะ แต่ว่ายังจัดการกองทัพนี้ไม่ได้อะ ต้องพึ่งขนมจีบใช่ไหม เวฟจากขนมจีบ ขอให้น้องได้ปล่อยพลังก่อนที่จะตุยแล้วกัน เออนั่นแหละ ท่านผู้เฒ่าไหวไหม บาฮามุดตบ โดนตีก่อน เออ ไปแล้ว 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 โอ้ย อะไรเนี่ย ขนมจีบปอย นั่นแหละ ต้องให้ความดีความชอบกับแมวขนมจีบนะครับ คือถ้าชนะไอ้ห้าตัวนี้ได้นะ ไอ้ที่มันนั่งอยู่บนรางรถเนี่ย ก็คือชนะแน่นอนใช่ไหม ด่านนี้ โอเค ก็ยังไม่ได้แมวนะ ทนไม่ได้อีกต่อไป ด่านนี้น่าจะยากเพราะว่ามันมีธาตุดำเยอะ เออผมจะเอาตัวไหนเข้าทีมดี อืม เมื่อกี้ผมหยิบเข้าไปทำไม ดีนะเปลี่ยนก่อนไม่ได้กดเข้าไปเล่น ลองดู ไปลุย ด่านทนไม่ได้ต่อไปนะครับ น่าจะเป็นด่านสุดท้ายสำหรับด่านนี้เนาะ ถ้าชนะด่านนี้ได้ผมก็จะได้อาหารกระป๋องอีกตั้งสามสิบกระป๋องนะ รอสุ่มครับ เห็นเขาว่ามาวันที่เท่าไหร่ ห้าหกเจ็ดอะประมาณนี้ใช่ไหม สักวันหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าจะวันไหนแต่ว่าเตรียมอาหารกระป๋องรอไว้แล้วครับ รอที่จะสุ่ม ก็ขอให้ได้ ขอให้โดนสักตัวหนึ่ง สำหรับน้องแมวที่มี skill ฆ่าแม่มดนะครับ เหมือนมันจะ drop แมวพิเศษให้ด้วยป่ะ ถ้าเราชนะด่านไอ้แวมไพร์หรือไม่ก็ไอ้ด่านเจ๊สุ่มไก่อะ แต่ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือยังชนะไม่ได้เลย โอ้ย ตีแรงเกิน คือเอาจริงก็น่าจะชนะทุกคน เพราะผมแลดูแล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้น แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปโฟกัสด่านอื่นกันต่อครับ ไปโฟกัสเรื่องด่านเรื่องราวแห่งตำนานกันต่อนะ เพราะว่าผมยังไม่จบด่านเรื่องราวแห่งตำนานเลยเนาะ กับอากูอีกนิดนึง ก็อีกสักพักใหญ่นะครับ กว่าผมจะได้ไปสู้กับเจ้าลิงซากนะ <laughs> เห็นเขาว่าโหดกันมากๆเลย ซึ่งเอาจริงตอนเนี้ยถ้าซากเป็นปัญหาสำหรับผมมากเลย เพราะว่าบางตัวตัวที่เก่งกับซากจริงๆผมยังอัพไม่ไม่ถึงไหนเลย ต้องค่อยๆเล่นกันไปนะครับ ด่านนี้มันยากตรงที่มันมีไอ้สล็อตดำด้วยนะ ไอ้คิงคองดำนี่เราไม่ค่อยได้กลัวเท่าไหร่ละ เพราะว่าเรามีแมวบอมเบอร์ เห็นไหมเรียบร้อยเหลือแค่เจ้าสล็อตครับ สล็อตนี่ถึกสุดละ ในด่านนี้นะ ดูซิว่าพอเล่นจบทั้งสี่ดาวแล้วเนี่ย ผมจะได้แมวพิเศษในนั้นไหม หรือต้องไปกดใช้สมบัติจริงๆ คือมันควรจะ drop นะทุกคนใช่ไหม มันมีทั้งหมดกี่ด่านนะสิบด่านในด่านเดียวใช่ไหม เท่ากับว่าผมเล่นไปสี่สิบด่าน เนี่ยไม่ drop แมวให้ผมด้วย แล้วยังไง งั้นมา กดใช้นี่เลย สมบัติไป นี่ขนาดผมกลับไปเล่นด่านด่านนี้อีกหกครั้งนะครับ ยังไม่ได้แมวเลย ไปลุย รีบ กดใช้ความเร็วด้วยครับ รีบจบด่านซะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแมวที่ได้นะครับ นี่แมวตุ๊กตา ร่างสองร่างสามจะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวลองดูกัน อยู่ในแรงแรนะครับ อ่า นี่ อ๋อ ไอตัวที่มันอยู่บนนั้นจริงๆด้วย ร่างสองจะเป็นแบบไหน ขอดูหน่อย อุ้ย แมวอะไรอะ ชิงก้า อ้าวยังแปลเป็นร่างสามไม่ได้เหรอ อุ้ย สำเร็จหนึ่งภารกิจ วิวัฒน์เลเวลสิบอ่ะโอเค อย่าพึ่ง เราอยากรู้ว่าร่างจริงเราต้องไปเอาที่ไหนไง มันมีกี่ร่างสองร่างเหรอ ต้องสามร่างเปล่า อยู่ไหนอ่ะ นี่ มีสามร่างครับ อีกร่างหนึ่งเอาที่ไหนอ่ะ จากด่านอีเวนต์ปลุกพลังแมวตุ๊กตาตื่นแล้ว ก็ต้องรอเล่นอีกด่านหนึ่งสินะ อ่ะโอเค ทุกคนงั้นคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หลังจากที่เราหัวร้อนกระดานแม่มดนะ มาเล่นด่านธรรมดากันบ้างดีกว่า โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย